โรงเรียนดอนปอวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่สอง บ้านดอนปอ ตำบลหนองบัวใต้ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู มีเขตพื้นที่บริการสี่หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านหนองบัวใต้ หมู่ที่หนึ่ง บ้านดอนปอ หมู่ที่สอง บ้านหนองสะพาง หมู่ที่หก บ้านโนนอุดมพัฒนา หมู่ที่สิบ ทั้งสี่หมู่บ้าน ตั้งอยู่ตำบลหนองบัวใต้ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู ปัจจุบันมีนักเรียนมาเรียนเพิ่มเติม นอกจากทั้งสี่หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านสร้างเสียน บ้านซำเบน บ้านจอมบึงพัฒนา บ้านบุ่งแก้วน้ำลัด และบ้านหนองปิงบุ่งบก โรงเรียนดอนปอวิทยา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด สองร้อยแปดสิบเก้า คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งหมด สิบเก้า คน แบ่งเป็นผู้บริหารสถานศึกษา สอง คน ข้าราชการครู สิบสี่ คน ลูกจ้างชั่วคราวและตำแหน่งครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ สอง คน และวิทยากรภายนอก สอนวิชาคณิตศาสตร์ หนึ่ง คน อัตลักษณ์ คุณธรรมนำความรู้ เอกลักษณ์ สร้างคนให้มีคุณธรรม นำความรู้สู่ชุมชน คำขวัญโรงเรียนดอนปอวิทยา เรียนดี กีฬาเด่น เน้นวิชาการ ประสานชุมชน สร้างคนมีคุณธรรม ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาวัฒเนเสยโย หมายถึง ปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์
กอไก่
สีประจำโรงเรียน สีเขียวและสีขาว อักษรย่อของโรงเรียน ดปว จุด วิสัยทัศน์ ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนดอนปอวิทยา มุ่งจัดการศึกษา ให้นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา สภาพแวดล้อมน่าอยู่ ผู้เรียนมีทักษะชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี พัฒนาคนดีสู่สังคม พันธกิจ หนึ่ง ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา สอง จัดสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่ เอื้อต่อการเรียนรู้ สาม ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สี่ ส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยไปพร้อมกับการก้าวทันเทคโนโลยี ห้า ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม พร้อมเป็นคนดีในสังคม เป้าประสงค์ หนึ่ง นักเรียนทุกคนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา สอง สภาพแวดล้อมสวยงาม สะอาด ร่มรื่น น่าอยู่น่าเรียน สาม นักเรียนมีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สี่ นักเรียนรู้จักอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และก้าวทันเทคโนโลยี ห้า นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข การดำเนินงานจัดการศึกษาภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีดังนี้ หนึ่ง ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเหมาะสม สอง จัดกิจกรรมไหว้ครู สาม จัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา โรงเรียนดอนปอวิทยาเพื่อซ่อมแซมโรงอาหาร สี่ จัดกิจกรรมกีฬาสีภายใน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้า ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามข้อตกลงของครูและผู้บริหารสถานศึกษา พี เอ หก จัดงานมุทิตาจิตผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ็ด การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ โดยโรงเรียนเป็นสถานที่จัดการแข่งขันของศูนย์เครือข่ายศรีบุญเรืองสี่